สวัสดีครับ ผมบ่าวหรั่งคนโก้นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการตัดแต่งต้นทุเรียนนะครับ เป็นหยัง เราถึงต้องตัดแต่งกิ่งทุเรียน ทำไม ก็เพราะสาเหตุ พอทุเรียนได้สักปี หรือสองปีเราก็ต้องพยายามแต่งนะครับ พยายามแต่ง เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ถ้าเราไม่แต่งกิ่งนะครับ มันก็ กิ่งมันก็จะ มันจะเล็กนะครับ เราต้องคอยแต่งเขาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ถ้าพอเราแต่งใช่ไหมครับ กิ่งเขาก็จะใหญ่ ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่แต่งเขาเลย กิ่งมันก็จะเล็กๆนะครับ มันก็จะประมาณ ประมาณเล็กๆ ประมาณเท่านี้นะครับ แต่งเขาไปเรื่อยๆนะครับ เราก็แต่งไปนู่นแหละ แต่งจนเขาออกลูกนู่นเลยครับ เห็นไหม ตอนแรกมันก็จะมีประมาณ มันก็จะ กิ่งมันก็จะออกมา มา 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 มาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็แต่งเขา แต่งเขา แต่งเขา แต่งไปเรื่อย แต่งไปเรื่อยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะใหญ่ กิ่งมันก็จะใหญ่ ถ้าไม่แต่งกิ่งมันไม่ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เราต้องพยายามแต่งเขานะครับ ถ้าเราไม่แต่งพุ่มมันก็ไม่สวยด้วยนะครับ ทุเรียนเนี่ย ถ้าไม่แต่งเลย ผมก็เห็นหลายสวนนะ บางคนเขาไม่แต่งเลย เขาปลูกเนาะ เขาปลูก ปลูกเยอะแยะ ไม่แต่งเลย ไอ้ผมก็ไม่รู้จะไปบอกเขายังไงดี พอเราไปบอกเดี๋ยวเขาก็หาว่าเรารู้มากกว่าเขา ผมก็เลยไม่บอก เขาจะทำยังไงแบบ ก็ช่างเขา เขาไปเอาทุเรียนมาเป็นต้นละสี่ห้าร้อยเลยนะครับ ไอ้นี่ผมปลูกต้นละห้าสิบบาทนี่ หมอนทองผมเนี่ย ผมปลูกแล้วต้นละห้าสิบบาท ผมไม่ได้ปลูกไอ้ราคาแพงเหมือนเขา เพราะว่าเราปลูก เราปลูกไว้กินเองนะครับ ไม่จำเป็นเราต้องปลูกต้นละสี่ห้าร้อย ต้นละสี่ห้าร้อย หนึ่ง รากขดมันก็มากใช่ไหมครับ จริง ถ้าเราเลี้ยงรอด เราปลูกรอด เราก็เออประมาณสัก ประมาณสัก ปลูกไปอีกสักประมาณสามปีหรือเท่าไหร่เนี่ยมันเออมันก็ได้กินลูกกันใช่ไหมครับ ไอ้แล้วไอ้ผมไม่จำเป็นนะครับ ไม่ชอบต้นใหญ่ๆ เอาต้นเล็กๆ แล้วผมซื้อมาต้นละห้าสิบบาท นี่มาเอาเอามาปลูกบึงกาฬ เอามาปลูกบึงกาฬทุเรียน มันก็ยังขึ้นนะครับ มันก็ยังใหญ่ แต่ปัญหาโรคเชื้อราโรคอะไรมันก็มากนะครับทางอีสาน จะเป็นมดเป็นแมงเป็นพวกแมงกัดกินยอดกัดกินอะไรมันก็เยอะแยะ นี่ครับผมเลยพูดถึงว่าเออการแต่งกิ่งทุเรียนว่าเออทำไมเราถึงแต่ง เพราะเราแต่งให้กิ่งเขามันใหญ่นะครับ แต่งพอถึงนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะแต่งของผม ขอประทานโทษนะครับ ถ้าภาพไม่คมชัดนะครับ นี่ครับ จะแต่งให้กิ่งเขาใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เห็นไหม ผมก็แต่งทุกต้นนะครับ แต่งทุกต้นของผม ดูผลงานแมลงมันกินนะครับ โอ้ แมลงมันกิน เสียหายมากเลยครับ ทางอีสานเรานี่ แมลงมัน แมลงมันเยอะนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ ผมตัดเนี่ย ผมตัดผมแต่งนี่ นะครับ กิ่ง นะครับ ก็เว้นไว้เห็นไหมครับ ประมาณเราแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ให้เขาเหลือประมาณรอบนึงก็ให้เขาเหลือประมาณสักศอกหนึ่งนะครับ ประมาณสักศอก ประมาณสักศอกหนึ่ง ให้ประมาณเขาไว้ ปลายยอดเขานู่นครับ แต่งแต่งแล้วก็แต่งไปเรื่อย ถ้าไม่แต่งสังเกตดูนะครับเพื่อนๆ กิ่งมันจะไม่ใหญ่นะ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดู พี่ๆนะนะลองสังเกตดูนะครับ กิ่งมันจะไม่ใหญ่ แต่ถ้าเราแต่งกิ่งมันจะใหญ่ นี่ครับ ผมแต่งทุกต้นเลยครับของผม พยายามแต่งนะครับ ถ้าใครจะไม่ทำตามผมก็ไม่ว่านะครับ แบบบางคนก็สูตรใครสูตรมันนะครับ พูดถึงไอ้นี้ผมก็ไม่ใช่ว่าผมจะเก่งระดับเซียนระดับอะไร แต่คือประสบการณ์ที่เราปลูกมาจากภาคอีสานเนี่ยครับ จากภาคอีสานบ้านเฮาเนี่ย ผมก็ปลูกมาเออผมก็สังเกตดูเออ เราทำแบบนี้นะทำแบบนี้นะเออมันจะได้โตมันจะได้กิ่งมันจะได้ใหญ่ นี่ครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูแบบนี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆนานาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้บ่าวหรั่งคนโก้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ